โอ้ครับครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้แดงจึงคืงเลยเบิดบ่น้อมื้อนี้ โอ้ โอ้ย อืม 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 สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับ บ่าวนัดฮักนัด ชาแนล นะครับ กับบรรยากาศทางหลังนะครับผมงามบ่ครับข้างหลัง อ่าเป็นบรรยากาศยามแลงนะครับ มื้อนี้บ่าวนัดก็สิพามากินตำบักหุ่งนะครับ บ่หยังหลายเนาะครับเนาะ จัดการเลยอู้ยบุญพี่น้อง อู้ครับครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อู้แดงจึงคืงเลยเบิดบ่น้อมื้อนี้ ท่านผู้ใดมักกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนัดนี่เด้อครับผม บ่าวนัดสิเฮ็ดแนวกินมาสู่กินคู่มือเลยครับผม อ่า แซ่บๆนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกัน พี่น้องเอ้ย อิหยังสิแซ่บส่ำนี้อีกเนาะบาดนี้กินข้าวอยู่กินข้าวปลาพี่น้องเอ้ย กินข้าวปลาเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวเสียดายเสียดายโอ้เฮียบ่ได้นี่ อืม ขาดบ่ได้ครับผม ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ ข้าวปุ้น ภาษาอีสานครับผม คนอีสานก็ต้องเว้าภาษาอีสานเนาะครับเนาะนี่เห็นบ่ เฮ้ยอ้าว ผู้ เฮ้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยมา แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน แต่ว่าก็ก่อนสิไปแซ่บนำกันกะ ไปเบิ่งตลกก่อนนะครับเนาะ ไปเบิ่งตลกก่อน ตะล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 ะ มันแสบอีหลี อืม ซ่อนบองใส่พี่น้อง เอาไปเลย อืม พักกันจองพี่น้อง พักกันจองคุยเลยนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง อืม พี่น้อง พี่น้อง มีมะกอกน้ำพี่น้องใส่มะกอกน้ำ มันยังแซ่บ อืม ผิดพลาดประการใดก็เม่นมาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ แนวใดบ่ดีก็ขออภัยนำ เม่นว่าอยากให้ผมกินหยังก็ว่าไปพี่น้องพี่น้อง อืม พี่น้อง กินข้าวยามมื้อแลงพี่น้อง ตำบักหุ่งยามมื้อแลง กระเทียม ขาดบ่ได้พี่น้อง <laughs> ขาดบ่ได้ครับ โอ้ของแซ่บเลย อืม เรื่องข้าวเหนียวพี่น้อง มีข้าวเหนียวนำโอ้สุดยอดเลย อืม มะกอกพี่น้อง อืม จักหน่วยเบิ่งพี่น้องจักหน่วยกันเนาะ มาลากี่หยัง หูบ่ มาลากี่ไก่บ่แม่นบ่ มาลากี่นกเด้อพี่น้อง บ่มีแนวเล่นนะ เอามาเล่นนำพี่น้อง อืม โอ้พี่น้องสูตรเด็ดสูตรเด็ด พี่น้อง อืม ขมอำลำพี่น้อง สดน้ำจักหน่อย อืม น้ำตำบักหุ่งพี่น้อง อืม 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 แซ่บพี่น้องกินข้าวปลา มากินน้ำกัน มาใส่กันพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินก็ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง ข้าวปุ้นนี่ก็ ซื้อมาสิบห้าบาท ซื้อบักฮุ่งมาตำเองพี่น้อง ประหยัดพี่น้องคำยังไง อืม เกือบกัดบ่เข้า แซ่บหลาย สดน้ำเขานำแซ่บแซ่บ พี่น้อง เอาเสียได้พี่น้องจุ่ม สดน้ำตาม อืม แซ่บ อันนี้น้ำเย็นพี่น้อง อันนี้น้ำไม่เย็น กินน้ำเย็น กินน้ำไม่เย็นแหละ มันจังดี ปิดสปอนเซอร์ไว้ บอกเขาบอกได้เป็นสปอนเซอร์เขา สวงสวง ขออย่าหันไปเบิ่งก่อนนะครับ กำลังมืดครับ บรรยากาศดีขนาด คันมืดยุ่งหลายครับแถวนี้ ทุกแถวหันละผมว่า คอมเมนต์กันมาหลายๆเด้อครับเด้อ เชิญผมเฮ็ดจังไดแก้ไขจังได ผมเฮ็ดได้แบบ สมควรบ่หรือ ต้องแก้ไขตัวใดแหน่ผมก็สิก็คอมเมนต์กันเข้ามา เฮ็ดบ่ถูกบ่หรือจั่งใดก็ขออภัยนำครับผม คันกินเสียงดังก็สิ ขออภัยนำ คนอีสานครับผม กินเสียงดัง เป็น มันจั่งแซ่บพี่น้อง อืม สิบเอ็ดใช่ไหม อ้าวพี่น้อง อย่าลืม อย่าลืมติดตามบ่าวนัดเด้อครับเด้อช่องฮักนัด ชาแนลนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกันเนี่ย มื้อนี้บ่าวนัดกะ แซ่บ เผ็ด ข้าวปุ้นนี่ก็โอ้นิ่มครับพี่น้องเส้นน้อยๆพอดีเลย เส้นน้อยๆพอดีเลยแซ่บ ฝากไว้นำเด้อครับเด้อ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ผมนำแน่กดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิป ไว้พ้อกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ